โรงเรียนบ้านหนองม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐรุ่นที่ 2 เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่องโครงการพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ โดยมีโรงเรียนมาเรียนรวมหนึ่งโรงเรียน คือโรงเรียนบ้านหนองม่วง สาขาบะยาวมนชัยศรี มีการดำเนินการตามโครงการการส่งเสริมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ดังต่อไปนี้ ร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ กิจกรรมและเป้าหมาย แนวทางการบริหารจัดการโครงการ ทีมศึกษานิเทศก์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 พบปะคณะครูเพื่อประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนมอบหมายหน้าที่และภาระงาน ทีมศึกษานิเทศก์ประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจแนวคิดโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ กับผู้ปกครอง นักเรียน และครูผู้สอน คณะครูช่วยกันออกแบบการเรียนการสอน พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการเรียนการสอนแนวใหม่ โดยมีผู้นำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เพื่อนครูในทีมร่วมกันแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เมื่อได้ข้อสรุปร่วมกัน จึงนำแผนการจัดการเรียนรู้นั้นไปจัดการเรียนการสอนจริงในชั้นเรียน โดยมีเพื่อนครูไปสังเกตการเรียนการสอนในห้องเรียน และมีทีมศึกษานิเทศก์คอยติดตามการดำเนินงาน สังเกตการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เมื่อจัดการเรียนการสอนแล้ว จะมีการประเมินการจัดการเรียนการสอนของตนเอง รวมถึงเพื่อนครูและผู้ทรงคุณวุฒิให้ข้อเสนอแนะจากการสังเกตการเรียนการสอน เพื่อเปิดโลกทัศน์ และเพิ่มพูนประสบการณ์ทางวิชาการ โดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียนไปศึกษาดูงานโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานการศึกษาชั้นเรียน ที่โรงเรียนบ้านมะอึ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 โรงเรียนบ้านหนองม่วง และโรงเรียนบ้านหนองม่วง สาขาบะยาวมนชัยศรี จะมุ่งมั่นจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยอยู่ในกรอบและจุดมุ่งหมาย เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือรวมพลังสืบไป